วันนี้ผมจะสอน แปด ประโยชน์ของการทานแอปเปิลวันละหนึ่งลูก ข้อหนึ่งคือมันช่วยป้องกันมะเร็งด้วย มีงานวิจัยบอกชัดเจนเลยว่าถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างคนที่ไม่ทานแอปเปิลกับคนที่ทานแอปเปิลเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเราทานแอปเปิลหรือผลไม้อะไรก็ตาม ที่มีน้ำตาลไม่มากจนเกินไป เขาบอกว่าในระยะยาวจะลด mortality rate ก็คือลดอัตราการตายจากมะเร็ง ถ้าเรารับประทานพวกแอปเปิลเป็นประจำเนี่ยก็จะลดโอกาสการเกิดมะเร็งได้ ข้อสองนะครับคือป้องกันกรดไหลย้อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานผักหรือผลไม้ที่น้ำไม่มากนะ ตัวไฟเบอร์เนี่ยมันจะช่วยดูดน้ำต่างๆในทางเดินอาหาร แล้วช่วยลดโอกาสการเกิดกรดไหลย้อนไว้ดูจากงานวิจัยเลย ในงานวิจัยเขาบอกเลยว่าถ้าเราทานผักหรือผลไม้นะครับ ที่มีน้ำตาลต่ำๆหน่อยนะไม่ได้มีน้ำมากจนกระทั่งทำให้น้ำเนี่ยมันขย้อนขึ้นมากระตุ้นกรดไหลย้อนเนี่ยเขาพบว่าถ้าเราเจาะลึกในงานวิจัยเขาเขียนเลยว่าลดโอกาสการเกิดกรดไหลย้อนได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือประโยชน์ข้อที่สองของการทานแอปเปิลนะครับ ข้อสามก็คือมันช่วยเรื่องท้องผูกกับเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้งั้นเวลาเรารับประทานแอปเปิลวันละหนึ่งลูก ไฟเบอร์ที่อยู่ในแอปเปิลก็จะไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ พอจุลินทรีย์ในลำไส้เพิ่มจำนวนมากขึ้น มันก็จะทำให้ระบบการขับถ่ายเราดีขึ้น ผมเพิ่งมารู้ว่าตัวผมเองเนี่ยมีจำนวนจุลินทรีย์ในลำไส้น้อยเกินไป ผมก็ทานจุลินทรีย์เข้าไปหนึ่งซอง พร้อมกับทานอะไรก็ได้ที่มีไฟเบอร์ เช่นแอปเปิล เช่นกล้วยสุกหาม มันจะได้อาหาร จากผลไม้เหล่านี้เข้าไปเป็นอาหารเลี้ยงโปรไบโอติกที่ผมกินเข้าไปนะครับ ใครอยากดูจุลินทรีย์ที่ผมทานอยู่นะครับ พิมพ์คำว่าโปรไบโอติกแคปหน้าจอถามแอดมินได้ โฆษณาไม่ได้นะครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่าถ้าเรารับประทานแอปเปิลนะในระยะยาวนะ ต้องใช้คำว่าในระยะยาวไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันทานวันหนึ่งอยากได้ผลเลยไม่นะครับ เขาบอกว่ามีงานวิจัยเลยว่ามันช่วยลดยาประจำตัวบางโรคได้ ดังนั้นคนที่รับประทานแอปเปิลทุกๆวันแอปเปิลมันก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ สารป้องกันมะเร็งนะครับ สารชะลอวัย สารที่ช่วยไปปรับสมดุลในร่างกายใช้ระยะยาวอาจจะ ห้า ปี สิบ ปี ถ้าเรารับประทานแอปเปิลกล้วยสุกหำหามแบบนี้เป็นประจำนะ ข้อที่ห้าจะเหมาะมากตัวผมเองเนี่ยประสบการณ์ส่วนตัวเลย คือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้แต่กำเนิดอยู่แล้ว ดังนั้นเขามีงานวิจัยบอกว่าใน แอปเปิล จะมีสารตัวหนึ่งชื่อ quercetin ดังนั้นในงานวิจัยเขาเลยบอกว่าเนี่ยสารก่อภูมิแพ้พวกนี้จะลดลงเพราะว่าใน แอปเปิล มี quercetin ข้อที่หกนะครับป้องกันสมองเสื่อม ไม่ไม่เห็นมันจะดูเกี่ยวเลย แอปเปิล กับสมองเสื่อมไม่น่าจะเกี่ยวกัน แต่เขาบอกว่าสารที่ชื่อว่า quercetin ที่เราพูดกันข้อห้าเมื่อกี้ สารควอเซตินเนี่ยตัวมันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งดังนั้นในงานวิจัยเขาจึงเขียนไว้เลยว่าควอเซตินเนี่ยมันเป็นสารกลุ่มหนึ่งของกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์แล้วมันมีกลไกหลาย ๆ อย่างมากเลยนะครับในการที่จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายมันก็เลยไปต่อต้านอนุมูลอิสระข้างในสมองได้ด้วยก็เลยทำให้สมองเนี่ยเสื่อมช้าลง Apple ไม่ได้ไปบำรุงสมอง Apple แค่ไปต่อต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในสมองแต่ถ้าเกิดว่าเราจะบำรุงสมองจริงๆเราต้องทานเป็น อี พี เอ กับ ดี เอช เอ แล้วก็โคลีนแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ อี พี เอ อยากได้ ดี เอช เอ อยากได้โคลีนนะครับผมจะทานเป็น Nuvit Plus จะออกแบบมานะครับใส่องค์ประกอบต่างๆใส่สารสกัดต่างๆเนี่ยที่ช่วยในการบำรุงสมองดวงตาแล้วก็ระบบประสาทดังนั้นนูวิทเนี่ยจะเน้นการบำรุงร่างกายเป็นหลักใครฟังผมวันนี้ผมให้ราคาพิเศษด้วยรักจากใจนะครับห้าร้อยสิบสองบาทพิมพ์นูวิทแล้วก็ห้าหนึ่งสองแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งไปหาแอดมินได้เลยเป็นการ confirm ราคาพิเศษแล้วส่งฟรีนะครับพิมพ์นูวิทห้าหนึ่งสองแล้วแคปหน้าจอตรงนี้แล้วไปยืนยันกับแอดมินข้อที่เจ็ดคนที่รับประทาน Apple เป็นประจำเขาลองสำรวจแล้วว่าคนที่ทาน Apple กับคนที่ไม่ทาน Apple เขาพบว่าคนที่ทาน Apple เป็นประจำนะครับจากงานวิจัยข้างบนนี้คนที่ทาน Apple เป็นประจำก็จะลดความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ข้อแปดคือ ป้องกันโรคความดันโลหิตสูงในงานวิจัยเขาเลยบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานสารต่อต้านอนุมูลอิสระเขาพบว่ามันจะทำให้อนุมูลอิสระที่ไปทำให้หลอดเลือดทั่วร่างกายของเราที่มันแข็งตัวเนี่ยมันลดลงถ้าเรารับประทานผักผลไม้หลากหลายชนิดรวมถึงแอปเปิลเป็นประจำจะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคความดันโลหิตสูงและโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตันได้